หั่นหั่นหั่น เสร็จ หนึ่งอย่าง อย่างหนึ่งก็คือกล้วยที่เราปอกเปลือกเมื่อกี้นั้นก็มาหั่นหั่น เสร็จ เรียบร้อย
Incredible! You're so talented!
ต่อไปเราก็ใช้เครื่องปั่นนะ เราก็ใส่กะทิ ใส่น้ำตาล ใส่แครอท ใส่กล้วยที่เราหั่นเมื่อกี้นะ ลงในเครื่องปั่น แล้วเราก็ทำการปั่นเลย กดสตาร์ทเครื่องปั่น โอ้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  เครื่องแรงมาก โอ้โห ฝากระเด็นนะเพื่อนๆ โอ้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  เคยแล้ว ไม่กดฝานะ กระเด็นกระจุยกระจายเละหมด ห้องครัวไม่เหลือเลยนะเพื่อนๆ ไว้ใจไม่ได้อะนะ ใกล้เสร็จแล้ว ใกล้เสร็จแล้ว อีกนิดนึง เสร็จแล้ว
Wow! Even better than Mama! Here's the result!
มาดูหน้าตากัน ว้าว หน้าตาน่าทานมากๆเลย เมนูที่เราทำในคลิปนี้ก็คือ แครอทสมูทตี้นั่นเอง
Perfect! Mama's impressed!
ต่อไปนะ เดี๋ยวเราไปต่อกับอีกเมนูหนึ่งเลย เราเลือกวัตถุดิบก่อน อย่างแรกนะ เราก็จะเลือกสตรอเบอรี่ เฮ้ย สตรอเบอรี่ อย่างเดียวก็มีเมนูด้วยล่ะ
I wonder what it will make!
เราทำอะไรนะ อ๋อ ขั้นตอนแรกก็เราเด็ดหัวออกนะเพื่อนๆ โชะ ตัดโชะ ตัด โอ้โห เดี๋ยวนะ กี่ลูกเนี่ย โอ้ เยอะมาก โชะ โชะ จะทันเวลาไหมเนี่ย โอ้ย ทันดิ ทันดิ เร่งนิดนึง เร่งสปีดนิดนึง เดี๋ยวเวลาไม่ทัน เร็ว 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 <laughs> อีกลูกเดียว เย่ เสร็จแล้ว
Wow! Even better than Mama!
ต่อไปเราก็ทำครีมก็คือเอากะทิมาแล้วก็น้ำตาลทรายใส่วานิลาสกัดลงไป แล้วเราก็ทำการปั่นจึงจึงจึงด้วยเครื่องนะเพื่อนๆ โอ้โห ปั่นแรงไม่ได้ อันนี้ก็แรงพอๆกับเครื่องปั่น อันที่เป็นโถนะ แรงพอกันจ้ะ กระเด็นเหมือนกันเลย เราแรงมากไม่ได้ต้องเป็นจังหวะจังหวะนะ ครัวเละไง ขี้เกียจมาทำความสะอาดยากไง แล้วก็ต้องใจเย็นๆนะ ไปเป็นตามจังหวะไปเรื่อยๆ แรงไม่ได้ แรงไม่ได้ ใกล้เสร็จแล้ว อุ้ย เวลาจะหมดแล้ว อุ้ย